แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม ตัวเน้น สี่สี่ กับ ศูนย์สอง นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นครับ รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสอง ครับผม พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม วิ่งรูดเป็นสี่นะครับ สี่ตัว ศูนย์ สอง สี่ สี่ ครับผม สี่ตัว ศูนย์ สอง สี่ สี่ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผม สองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับผม ศูนย์ สอง สี่ สี่ นะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับ แล้วได้สามตัวเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่นะครับผมวิ่งรูดสี่ สี่ตัวศูนย์ สอง สี่ สี่ครับผม ตัดสามตัวได้ศูนย์ สอง สี่ครับผม ศูนย์ สอง สี่กับสอง สี่ สี่นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาศูนย์ สอง สี่กับสอง สี่ สี่มาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สี่ศูนย์ครับผม สี่สองครับ แล้วก็สี่สี่ครับผม ตัวกันครับผมสำหรับตัวกันนะครับผมก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์ศูนย์ก็จะแปลงมาจากศูนย์สองนะครับผมศูนย์สองตัวครับ อ่าวันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม วันนี้จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวศูนย์ สอง สี่ สี่ครับสามตัวศูนย์ สอง สี่กับสอง สี่ สี่ครับผม วิ่งรูดสี่นะครับผมสี่ตัวศูนย์ สอง สี่ สี่ครับสามตัวศูนย์ สอง สี่กับสอง สี่ สี่ครับผม สองตัวเด่นครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ต่อกันศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองครับผม สองตัวเด่นนะครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ต่อกันศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ สองครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ สี่สี่ครับผมสี่สี่กับศูนย์สองนะครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่สี่กับศูนย์สองนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ